คำถามที่สอง การเจริญสติ การมีสติสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัว มีประโยชน์ มีคุณค่ามาก ทำไมคนส่วนใหญ่ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จทางโลก คนเก่ง คนดัง ถึงไม่สนใจไม่ปฏิบัติ เพราะอะไร คำตอบ เรื่องธรรมะ เรื่องการปฏิบัติธรรม เราทุกคนไม่ได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆ จากพ่อแม่ จากบรรพบุรุษ เราทุกคนถูกปลูกฝังแต่เรื่องการเรียน การทำมาหากิน บางคนไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องเหล่านี้มาจนตลอดชีวิตเลยก็มี ธรรมะเป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องละเอียด ขอสรุปว่ามีสองสาเหตุใหญ่ๆ คือ 1. คนเหล่านั้นยังไม่ถึงเวลา 2. คนเหล่านั้นยังหลงในลาภยศสรรเสริญเยินยออยู่